สวัสดีครับผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่ Mindset to Success คิดแบบคนสำเร็จ วันนี้ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองดูนะครับทำไมบางคนที่เกิดมาในครอบครัวธรรมดา แม้ยากจน แต่กลับสามารถสร้างความมั่งคั่ง และความสำเร็จได้ ในขณะที่อีกหลายคนที่อาจจะเริ่มต้นดีกว่า กลับติดอยู่ในวงจรเดิมๆ ไม่สามารถก้าวข้ามไปได้เลยคำถามที่สำคัญไม่ใช่ว่า เราเกิดมาในครอบครัวแบบไหน หรือมีเงินเท่าไหร่ แต่คำถามที่แท้จริงคือ เราคิดอย่างไร เพราะทุกอย่างที่เห็นในโลกนี้เริ่มต้นจากความคิดทั้งนั้น วันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบไปด้วยกัน ว่า สิบ วิธีคิดที่แตกต่าง ระหว่างคนรวยกับคนจนคืออะไร และเราจะนำมาปรับใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างไร
คุณรู้ไหมครับ ว่าความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างคนรวยกับคนจน ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชีธนาคาร แต่อยู่ที่วิธีคิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ผมขอเริ่มต้นด้วยการพูดถึงสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คนจนมักจะคิดว่าเงินคือสิ่งชั่วร้าย หรือคนรวยต้องโกง ในขณะที่คนรวยกลับมองว่า เงินคือเครื่องมือ ความมั่งคั่งคือโอกาส การศึกษาทางจิตวิทยาพบว่า ความเชื่อพื้นฐานที่เรามีต่อเงิน จะส่งผลโดยตรงต่อพฤติกรรมทางการเงินของเรา ถ้าเราเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งชั่วร้าย จิตใต้สำนึกของเราก็จะผลักไสมันออกไป แม้ว่าเราจะพยายามหามันมาเท่าไหร่ก็ตาม ลองมาดูตัวอย่างจากคนสำเร็จกันดีกว่าครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณไม่หาหนทางทำเงินในขณะที่คุณนอน คุณจะทำงานไปจนตายเลย เขาไม่ได้มองว่าเงินเป็นสิ่งชั่วร้าย แต่มองว่ามันคือเครื่องมือที่จะช่วยสร้างอิสรภาพให้กับชีวิต โอปราห์วินฟรีที่เติบโตมาจากครอบครัวยากจน เคยถูกล่วงละเมิดตอนเด็ก แต่เธอเลือกที่จะเปลี่ยนความเชื่อของตัวเอง เธอบอกว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันคือ ฉันเปลี่ยนจาก mindset ของความยากจน มาเป็น mindset ของความอุดมสมบูรณ์ นี่คือจุดเริ่มต้นครับ การเปลี่ยนความเชื่อพื้นฐานที่เรามีต่อเงินและความสำเร็จ มาถึงวิธีคิดข้อที่ สอง ครับ คนจนมักจะคิดว่า ฉันต้องทำงานเพื่อเงิน แต่คนรวยคิดว่าให้เงินทำงานเพื่อฉัน ความแตกต่างนี้อาจจะดูเล็กน้อย แต่มันสำคัญมากครับ คนจนมักจะติดอยู่ในวงจรของแลกเวลากับเงิน ทำงาน แปด ชั่วโมง ได้เงิน ห้าร้อย บาท ทำงาน สิบ ชั่วโมง ได้เงิน หกร้อยยี่สิบห้า บาท แต่ปัญหาคือ เวลาของเรามีจำกัด วันหนึ่งมีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร่างกายเรามีขีดจำกัด คนรวยคิดต่างครับ พวกเขาสร้างระบบ สร้างธุรกิจ ลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้แบบ passive income ให้เงินทำงานแทนตัวเอง แม้ขณะที่พวกเขานอนหลับ โรเบิร์ต คิโยสกิ ผู้เขียนหนังสือ Rich Dad Poor Dad เคยอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจน เขาบอกว่า พ่อจนของเขาทำงานหนักมาตลอดชีวิต แต่ยังคงยากจนอยู่เสมอ เพราะเขาคิดว่าการทำงานหนักคือคำตอบ ในขณะที่พ่อรวยของเขาสอนให้เขาคิดว่า การสร้างสินทรัพย์ที่ทำงานแทนเราต่างหากที่คือคำตอบ จากมุมมองทางจิตวิทยา เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับ locus of control คนจนมักจะมี external locus of control เชื่อว่ารายได้ของตัวเองขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก เช่นเจ้านาย บริษัท เศรษฐกิจ แต่คนรวยมี internal locus of control เชื่อว่าตัวเองสามารถควบคุมผลลัพธ์ได้ โดยการสร้างระบบที่เหมาะสม เจฟ เบโซส เริ่มต้น Amazon จากโรงการาจ เขาไม่ได้คิดแค่ว่าจะขายหนังสือออนไลน์ แต่เขาคิดว่าระบบที่เขาสร้างขึ้นจะทำงานอย่างไรในระยะยาว จะสเกลได้อย่างไร จะสร้างรายได้โดยที่เขาไม่ต้องทำงานทุกอย่างด้วยตัวเอง คำถามสำคัญที่คุณต้องถามตัวเองคือ คุณกำลังสร้างอะไรที่จะทำงานแทนคุณ ได้ คุณมีรายได้จากแหล่งไหนบ้าง ที่ไม่ต้องแลกด้วยเวลาโดยตรง
เรามาถึงวิธีคิดข้อที่ สาม แล้วครับ คนจนมักจะคิดว่า ฉันไม่มีทางรวยได้หรอก แต่คนรวยคิดว่า ฉันจะรวยได้อย่างไร ฟังดูธรรมดาใช่ไหมครับ แต่นี่คือหัวใจสำคัญของทุกอย่างเลย ทางจิตวิทยาเรียกว่า fixed mindset กับ growth mindset คำศัพท์นี้ถูกคิดค้นโดย Carol Dweck นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด คนที่มี fixed mindset จะเชื่อว่า ความสามารถของเราถูกกำหนดมาแต่กำเนิด ถ้าเกิดมาไม่ฉลาดก็ไม่มีทางฉลาดได้ ถ้าเกิดมาจนก็คงจนไปตลอดชีวิต พวกเขามักจะยอมแพ้ง่าย หลีกเลี่ยงความท้าทาย และกลัวความล้มเหลว แต่คนที่มี growth mindset เชื่อว่า ความสามารถสามารถพัฒนาได้ ผ่านความพยายาม การเรียนรู้ และการลงมือทำ พวกเขามองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ มองปัญหาเป็นโจทย์ที่ต้องแก้ อีลอน มัสก์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ เขาไม่ได้เรียนจรวดศาสตร์มา แต่เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง อ่านหนังสือ หาผู้เชี่ยวชาญมาคุย ทดลอง และล้มเหลวหลายครั้ง SpaceX ล้มเหลวในการยิงจรวดติดต่อกัน สาม ครั้ง เงินเกือบหมด แต่เขาไม่เคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ เขาคิดว่าฉันจะทำให้มันเป็นไปได้อย่างไร เจ เค Rowling ผู้เขียน Harry Potter เคยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ยากจน ถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์ สิบสอง แห่ง แต่เธอไม่เคยคิดว่าฉันเขียนหนังสือไม่ได้ เธอคิดว่าฉันจะทำให้คนเห็นคุณค่าของเรื่องนี้ได้อย่างไร การเปลี่ยน mindset จากไม่ได้เป็นจะทำอย่างไร เป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ เพราะมันเปลี่ยนเราจากคนที่ยอมแพ้ เป็นคนที่มองหาทางออก ลองเริ่มจากตัวคุณเองครับ ในชีวิตประจำวัน เวลาที่เจอปัญหา คุณมักจะคิดว่าทำไมต้องเกิดกับฉัน หรือว่า ฉันจะแก้ปัญหานี้อย่างไรคำถามที่เราถามตัวเอง จะนำไปสู่คำตอบที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง วิธีคิดข้อที่ สี่ ครับ คนจนมักจะโฟกัสที่การประหยัด คนรวยโฟกัสที่การเพิ่มรายได้ ผมไม่ได้บอกว่าการประหยัดไม่สำคัญนะครับ มันสำคัญมาก แต่ถ้าคุณมีรายได้เดือนละ หมื่นห้าพัน แล้วคุณพยายามประหยัดไป ห้าพัน คุณก็ยังคงมีเงินเหลือแค่หมื่นบาท มันมีขีดจำกัดครับ แต่ถ้าคุณโฟกัสที่การเพิ่มรายได้จาก หมื่นห้าพัน เป็น สามหมื่น ห้าหมื่น หรือแสนหนึ่ง มันไม่มีขีดจำกัด ทางจิตวิทยาเรียกว่า scarcity mindset กับ abundance mindset คนที่มี scarcity mindset จะมองว่า ทรัพยากรมีจำกัด เงินมีจำกัด โอกาสมีจำกัด พวกเขามักจะคิดแบบ ถ้าคนอื่นได้ ฉันก็ต้องเสีย พวกเขาแข่งขัน อิจฉา และกลัวการสูญเสีย แต่คนที่มี abundance mindset มองว่า โอกาสมีอยู่ทั่วไป ถ้าคนอื่นสำเร็จ ก็หมายความว่าฉันก็สำเร็จได้เช่นกัน พวกเขาโฟกัสที่การสร้าง การเติบโต และการแบ่งปัน ริชาร์ด แบรนสัน ผู้ก่อตั้ง Virgin Group เคยบอกว่า วิธีที่ดีที่สุดในการเป็นเศรษฐี คือการมองหาปัญหาที่ต้องแก้ แล้วแก้มันให้ได้ เขาไม่ได้นั่งประหยัดเงิน แต่เขาสร้างธุรกิจใหม่ๆ อยู่เรื่อยๆ จากสายการบิน ร้านขายเพลง ไปจนถึงธุรกิจอวกาศ ซาร่า เบรกลีย์ผู้ก่อตั้ง Spanx เริ่มต้นด้วยเงินเพียง ห้าพัน ดอลลาร์ เธอไม่ได้นั่งคิดว่า ฉันต้องประหยัดเงินนี้ให้มากที่สุด แต่เธอคิดว่า ฉันจะใช้เงินนี้สร้างอะไรที่มีคุณค่า วันนี้เธอเป็นมหาเศรษฐีหญิงที่สร้างตัวเองได้ คำถามสำคัญคือ คุณใช้เวลาส่วนใหญ่ของคุณไปกับการคิดว่าจะประหยัดเงิน หนึ่งร้อย บาทได้อย่างไร หรือคุณใช้เวลาไปกับการคิดว่าจะสร้างรายได้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทได้อย่างไร ลองเปลี่ยนโฟกัสดูครับ เริ่มถามตัวเองว่า ฉันมีความสามารถอะไรที่คนอื่นต้องการ ฉันแก้ปัญหาอะไรให้คนอื่นได้บ้าง ฉันสร้างคุณค่าอะไรเพิ่มได้
มาถึงวิธีคิดข้อที่ ห้า ครับ คนจนมักจะคิดว่า ฉันรู้อยู่แล้ว แต่คนรวยคิดว่า ฉันต้องเรียนรู้ตลอดเวลา นี่คือความแตกต่างที่สำคัญมากครับ คนจนมักจะหยุดเรียนรู้หลังจากจบการศึกษา พวกเขาคิดว่าปริญญาที่ได้มา คือสิ่งที่พวกเขาต้องรู้ทั้งหมด แต่คนรวยกลับเรียนรู้ตลอดชีวิต พวกเขาอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ เข้าคอร์สเรียน หาพี่เลี้ยง และลงมือทดลองสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ บิล เกตส์อ่านหนังสือประมาณ ห้าสิบ เล่มต่อปี แม้ว่าเขาจะมีความมั่งคั่งมหาศาลแล้ว เขายังคงเรียนรู้อยู่เสมอ เขาบอกว่า ฉันมีวันนี้ได้ เพราะฉันมีหนังสือที่ดีๆ และครูที่ยอดเยี่ยม วอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้เวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของวันไปกับการอ่านและคิด เขาบอกว่า ลงทุนในตัวเองคือการลงทุนที่ดีที่สุด เขาเริ่มต้นอ่านหนังสือตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ และไม่เคยหยุดมาจนถึงวันนี้ที่อายุ เก้าสิบ กว่าปี มาร์ค คับแบน เจ้าของทีมดัลลัสแมฟเวริกส์เคยบอกว่า เมื่อเขายังไม่รวย เขาไม่มีเงินไปเที่ยวผับเหมือนเพื่อน แต่เขาใช้เวลาไปกับการอ่านหนังสือทุกเล่มเกี่ยวกับธุรกิจและเทคโนโลยี ในที่สุดความรู้เหล่านั้นก็กลายเป็นความมั่งคั่งของเขา จากมุมมองทางจิตวิทยา การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องช่วยให้สมองของเราสร้าง neuroplasticity หรือความสามารถในการปรับตัวและเปลี่ยนแปลง ยิ่งเราเรียนรู้มาก สมองเรายิ่งคล่องตัว คิดสร้างสรรค์ และแก้ปัญหาได้ดีขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือ การศึกษาพบว่า คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ไม่ได้เก่งทุกเรื่องตั้งแต่แรก แต่พวกเขามีความสามารถในการเรียนรู้อย่างไรให้เรียนรู้ พวกเขารู้ว่า ต้องหาความรู้จากที่ไหน ต้องถามใคร และต้องลงมือทดลองอย่างไร คำถามสำคัญคือ คุณอ่านหนังสือกี่เล่มในปีที่แล้ว คุณเรียนรู้ทักษะใหม่อะไรบ้าง คุณพัฒนาตัวเองในด้านใดบ้าง หรือคุณใช้เวลาไปกับการดูซีรีส์ เล่นเกม หรือเลื่อนดูโซเชียลมีเดีย ถ้าคุณอยากเป็นคนรวย เริ่มต้นด้วยการลงทุนในสมองของคุณก่อนครับ อ่านหนังสือเดือนละ หนึ่งถึงสอง เล่ม ฟังพอดแคสต์ระหว่างเดินทาง ดูคอร์สออนไลน์ หาพี่เลี้ยงหรือคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วมาให้คำแนะนำ วิธีคิดข้อที่ หก ครับ คนจนมักจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยง แต่คนรวยกล้าที่จะรับความเสี่ยงอย่างมีสติ คำว่าความเสี่ยงนี้มักจะถูกเข้าใจผิดครับ คนจนมักจะคิดว่าความเสี่ยงคืออันตราย คือการพนัน คือการเอาชีวิตเข้าเสี่ยง พวกเขาจึงเลือกที่จะอยู่ในโซนสบายๆ ทำงานประจำได้เงินเดือนแน่นอน ไม่ต้องคิดมาก แต่คนรวยมองว่าความเสี่ยงคือโอกาส คือการลงทุน คือการเดิมพันอย่างมีข้อมูล พวกเขารู้ว่าถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่มีทางได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้น
แต่สิ่งสำคัญคือ คนรวยไม่ได้เสี่ยงอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาคำนวณความเสี่ยง พวกเขาศึกษา วิเคราะห์ เตรียมตัว และมีแผน B C D เสมอ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กทิ้งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเพื่อทำ Facebook มันเสี่ยงไหม เสี่ยงมากครับ แต่เขาคำนวณมาแล้วว่า โอกาสที่เขาจะสร้าง Facebook ได้สำเร็จ มีมากกว่าต้นทุนที่เขาเสีย
สตีฟ จ็อบส์ถูกไล่ออกจาก Apple บริษัทที่เขาก่อตั้งเอง เขาอาจจะยอมแพ้และเกษียณตัวเองไปได้เลย แต่เขากลับเสี่ยงอีกครั้ง สร้างบริษัท Next และ Pixar และในที่สุดก็กลับมาที่ Apple พลิกบริษัทให้กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก แจ็ค หม่า ผู้ก่อตั้งอาลีบาบา ล้มเหลวในการสมัครงานหลายสิบครั้ง เขาเคยสมัครเป็นพนักงาน เค เอฟ ซี ยี่สิบสี่ คนสมัคร มี ยี่สิบสาม คนผ่าน มีแค่เขาคนเดียวที่ตก แต่เขาเสี่ยงที่จะสร้างธุรกิจของตัวเอง แม้ว่าจะไม่มีใครเชื่อ วันนี้อาลีบาบาเป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก จากมุมมองทางจิตวิทยา การหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเกิดจาก loss aversion คนเรามักจะกลัวการสูญเสียมากกว่าอยากได้กำไร การศึกษาพบว่าความเจ็บปวดจากการสูญเสีย หนึ่งร้อย บาท มากกว่าความสุขที่ได้มา หนึ่งร้อย บาทถึง สอง เท่า คนรวยเอาชนะความกลัวนี้ได้โดยการมองภาพใหญ่ มองในระยะยาว และเข้าใจว่าการไม่เสี่ยงเลยก็คือความเสี่ยงอย่างหนึ่งเช่นกัน เพราะคุณกำลังเสี่ยงที่จะไม่เคยได้รับโอกาสที่ดีกว่า ผมไม่ได้บอกให้คุณเลิกงานวันนี้ แล้วไปเปิดธุรกิจนะครับ แต่ผมอยากให้คุณเริ่มต้นคำนวณความเสี่ยง ถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นถ้าฉันทำ และฉันจะรับมือได้อย่างไร ถ้าคำตอบคือ ฉันรับมือได้ แล้วอะไรที่ทำให้คุณไม่กล้าลองล่ะครับ มาถึงวิธีคิดข้อที่ เจ็ด ครับ คนรวยมักจะทำงานเพื่อตัวเอง แต่คนรวยสร้างทีมและมอบหมายงาน นี่คือความแตกต่างที่สำคัญมากครับ คนจนมักจะคิดว่า ถ้าอยากได้ดีต้องทำเอง พวกเขาไม่ไว้ใจคนอื่น กลัวว่าคนอื่นจะทำไม่ดีเท่าเรา พวกเขาจึงทำทุกอย่างด้วยตัวเอง และในที่สุดก็หมดเวลา หมดแรง และติดอยู่ในวงจรเดิมๆ แต่คนรวยเข้าใจว่า เวลาของพวกเขามีค่ามาก พวกเขาไม่สามารถทำทุกอย่างได้ พวกเขาจึงสร้างทีม หาคนที่เก่งกว่าพวกเขาในแต่ละด้าน และมอบหมายงานอย่างชาญฉลาด สตีฟ จ็อบส์ไม่ได้เขียนโค้ดเก่ง แต่เขาหาสตีฟ วอซเนียกมาเป็นหุ้นส่วน ไม่ได้ออกแบบเก่ง แต่เขาหาจอห์นไอวี่มาดูแลด้านดีไซน์ เขารู้ว่าความแข็งแกร่งของเขาคือ vision และ leadership เขาจึงโฟกัสที่นั่น แล้วหาคนที่เก่งกว่ามาดูแลส่วนอื่นๆ ริชาร์ด แบรนสันบอกว่า ฉันไม่เก่งการบัญชี ฉันไม่ชอบดูตัวเลข แต่ฉันหาคนที่เก่งมาทำให้ฉัน แล้วฉันโฟกัสไปที่สิ่งที่ฉันทำได้ดีที่สุด แลร์รี่ เพจ และเซอร์เกย์ บริน ผู้ก่อตั้ง Google ตระหนักตั้งแต่เนิ่นๆ ว่าพวกเขาเก่งด้านเทคโนโลยี แต่ไม่เก่งด้านการบริหารจัดการ พวกเขาจึงจ้างเอริก ชมิดมาเป็น ซี อี โอ เพื่อให้บริษัทเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จากมุมมองทางจิตวิทยา การมอบหมายงานเกี่ยวข้องกับอีโก้ของเรา คนที่มีอีโก้สูงมักจะไม่ยอมรับว่ามีคนที่ทำได้ดีกว่าเรา พวกเขากลัวว่าจะดูอ่อนแอ กลัวว่าจะสูญเสียความสำคัญ แต่คนที่ประสบความสำเร็จมีอีโก้ที่เหมาะสม พวกเขายอมรับข้อจำกัดของตัวเองและเห็นคุณค่าของคนอื่น คำถามสำคัญคือ คุณกำลังทำอะไรอยู่ที่คนอื่นสามารถทำได้ดีกว่า หรือเท่าเทียมกับคุณ และคุณควรจะมอบหมายมันออกไป เพื่อให้คุณมีเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุด ถ้าคุณยังไม่มีทีม ไม่มีพนักงาน ลองเริ่มจากการ outsource งานเล็กๆ น้อยๆ เช่น จ้างคนทำเว็บไซต์ จ้างคนออกแบบโลโก้ จ้างคนช่วยทำบัญชี แล้วใช้เวลาที่ได้ไปพัฒนาทักษะและทำสิ่งที่สร้างคุณค่ามากกว่า วิธีคิดข้อที่ แปด ครับ คนจนมักจะโฟกัสที่ตัวเลข แต่คนรวยโฟกัสที่เวลาและคุณค่า คนจนมักจะคิดว่า ฉันมีเงินหมื่นบาท ต้องทำยังไงให้มันเยอะขึ้น แต่คนรวยคิดว่า ฉันมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะใช้มันอย่างไรให้เกิดคุณค่าสูงสุด เงินสามารถหาคืนได้ แต่เวลาที่ผ่านไปไม่มีทางกลับมาอีก นี่คือความจริงที่คนรวยเข้าใจ วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยปฏิเสธการนัดหมายมากมาย แม้ว่าเขาจะได้เงินจากการไปพบปะเหล่านั้น เพราะเขารู้ว่าเวลาของเขามีค่ามากกว่า เขาใช้เวลาไปกับการอ่าน คิด และตัดสินใจลงทุนที่ดี มากกว่าการไปงานเลี้ยง หรือประชุมที่ไม่สร้างคุณค่า บิล เกตส์และวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยถูกถามว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ทั้งสองตอบเหมือนกันว่า การบริหารเวลา อีลอน มัสก์แบ่งเวลาของเขาเป็นช่วงๆละ ห้า นาที เขาวางแผนว่าในแต่ละ ห้า นาที เขาจะทำอะไร เพื่อให้แน่ใจว่าเขาใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด คนจนมักจะใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่สร้างคุณค่า ดูทีวี เล่นเกม นินทาคนอื่น หรือแค่ฆ่าเวลา พวกเขาไม่เคยคิดว่าเวลาคือสิ่งที่มีค่าที่สุด จากมุมมองทางจิตวิทยา การบริหารเวลาเกี่ยวข้องกับ delayed gratification หรือความสามารถในการชะลอความพอใจในปัจจุบัน เพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าในอนาคต การทดลองที่มีชื่อเสียงคือ Marshmallow Test ให้เด็กเลือกระหว่าง กิน Marshmallow หนึ่งก้อนตอนนี้ หรือรอ สิบห้า นาที แล้วได้ สอง ก้อน การศึกษาติดตามพบว่าเด็กที่สามารถรอได้ เติบโตขึ้นมาประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่า คนรวยเข้าใจเรื่องนี้ พวกเขายอมเสียสละความสุขในปัจจุบัน เพื่อการลงทุนในอนาคต พวกเขาใช้เวลาเรียนรู้ สร้างธุรกิจ พัฒนาทักษะ แทนที่จะใช้เวลาไปกับความบันเทิงที่ไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรเลย คำถามสำคัญคือ คุณใช้เวลาไปกับอะไรในแต่ละวัน ถ้าคุณติดตามเวลาของคุณเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วแบ่งมันออกเป็นหมวดหมู่ คุณจะพบว่า คุณใช้เวลากับอะไรมากที่สุด และมันสร้างคุณค่าอะไรให้คุณบ้าง ลองทำแบบนี้ครับ เขียนตารางเวลาของคุณในหนึ่งสัปดาห์ แล้วแบ่งกิจกรรมออกเป็น สาม หมวด สีเขียวคือกิจกรรมที่สร้างคุณค่า สีเหลืองคือกิจกรรมจำเป็นแต่ไม่ได้สร้างคุณค่า และสีแดงคือกิจกรรมที่ไม่สร้างคุณค่าเลย แล้วดูว่าสีไหนมีมากที่สุด
ถ้าคุณอยากเป็นคนรวย เพิ่มสีเขียว ลดสีแดง และหาทางทำสีเหลืองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มาถึงวิธีคิดข้อที่ เก้า แล้วครับ คนจนมักจะโฟกัสที่การใช้จ่าย แต่คนรวยโฟกัสที่การลงทุน ความแตกต่างที่สำคัญคือ คนจนมองเงินเป็นสิ่งที่ต้องใช้ แต่คนรวยมองเงินเป็นสิ่งที่ต้องเติบโต เมื่อคนจนได้เงินเดือน พวกเขาคิดว่า ฉันจะซื้ออะไรดี พวกเขาซื้อรองเท้าคู่ใหม่ เสื้อผ้าใหม่ ไอโฟน รุ่นล่าสุด หรือทานอาหารที่ดีขึ้น เงินหมดไป เดือนหน้าก็กลับมาเป็นหนี้อีก แต่เมื่อคนรวยได้เงิน พวกเขาคิดว่า ฉันจะลงทุนอะไร พวกเขาซื้อหุ้น ซื้ออสังหาริมทรัพย์ ลงทุนในธุรกิจ หรือลงทุนในการเรียนรู้ เงินไม่ได้หมดไป แต่เติบโตขึ้น โรเบิร์ต คิโยซากิอธิบายว่า คนรวยซื้อสินทรัพย์ สิ่งที่นำเงินเข้ากระเป๋า คนจนซื้อหนี้สิน สิ่งที่ดึงเงินออกจากกระเป๋า แม้ว่าหลายคนจะคิดว่า บ้านหลังใหญ่หรือรถคันแพงคือสินทรัพย์ แต่จริงๆ แล้วมันคือหนี้สิน เพราะมันทำให้คุณต้องจ่ายเงินทุกเดือน วอร์เรน บัฟเฟตต์ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมที่เขาซื้อเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ราคา สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ เขาไม่ได้อวดรวย เขาใช้เงินส่วนใหญ่ไปลงทุน ไม่ใช่ใช้จ่าย นั่นคือเหตุผลที่เขารวยที่สุดคนหนึ่งในโลก มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ขับรถ Honda Fit เสื้อผ้าที่เขาใส่ก็แค่เสื้อเทาธรรมดา เขาบอกว่า ฉันไม่อยากเสียเวลาตัดสินใจเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้มีพลังงานไปโฟกัสที่เรื่องสำคัญ จากมุมมองทางจิตวิทยา การบริโภคให้ความสุขชั่วคราว เรียกว่า hedonic adaptation เมื่อคุณซื้อ iPhone รุ่นใหม่ คุณจะมีความสุขได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หลังจากนั้นคุณก็จะชินกับมัน แล้วต้องการของใหม่อีก วงจรนี้ไม่มีวันจบ แต่การลงทุนให้ความสุขในระยะยาว เมื่อคุณเห็นพอร์ตลงทุนของคุณเติบโต เห็นธุรกิจของคุณขยายตัว เห็นทักษะของคุณพัฒนาขึ้น มันให้ความภูมิใจและความมั่นคงที่ยั่งยืนกว่าของสิ่งของเสมอ คำถามสำคัญคือ เมื่อคุณได้เงินเดือน คุณทำอะไรก่อน ใช้จ่ายไปก่อน หรือลงทุนก่อน
คนรวยมีกฎข้อหนึ่งว่า จ่ายตัวเองก่อน แปลว่า เมื่อได้เงินมา แยกเงินออกไปลงทุนก่อน ไม่ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยใช้จ่ายที่เหลือ แบบนี้รับประกันได้ว่า คุณจะมีเงินลงทุนเสมอ ลองทำตั้งแต่วันนี้ครับ ตั้งเป้าว่า คุณจะลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ ถ้าคุณได้เดือนละ สองหมื่น คุณจะมีเงิน สี่พัน บาทต่อเดือนไปลงทุน ใน หนึ่ง ปีก็ สี่หมื่นแปดพัน บาท ใน สิบ ปีก็ สี่แสนแปดหมื่น บาท บวกดอกเบี้ยทบต้นอาจจะเป็นล้านบาทได้
และวิธีคิดสุดท้าย ข้อที่ สิบ ครับ คนจนมักจะโฟกัสที่ปัญหา แต่คนรวยโฟกัสที่โอกาส นี่คือความแตกต่างพื้นฐานที่สุดในการมองโลกครับ เมื่อเจอปัญหา คนจนจะบ่น โกรธ ท้อแท้ และยอมแพ้ พวกเขามองว่าปัญหาคืออุปสรรค คือความล้มเหลว คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาไปต่อไม่ได้ แต่คนรวยมองว่าปัญหาคือโอกาส คือบทเรียน คือจุดเริ่มต้นของนวัตกรรม พวกเขาถามตัวเองว่า ฉันจะใช้ปัญหานี้สร้างอะไรได้บ้าง แจ็ค หม่าเคยพูดไว้อย่างน่าสนใจว่า ไม่มีใครประสบความสำเร็จได้ โดยไม่เคยผ่านความยากลำบาก ความยากลำบากคือสิ่งที่ทำให้เราแข็งแกร่ง เขาล้มเหลวมากมาย แต่เขาไม่เคยมองว่ามันคือจุดจบ เขามองว่ามันคือจุดเริ่มต้นใหม่ วอลต์ ดิสนีย์ล้มละลายหลายครั้ง ถูกไล่ออกจากงานเพราะบอกว่าไร้จินตนาการ แต่เขาไม่เคยท้อ เขามองว่าทุกครั้งที่ล้มเหลว เขาได้เรียนรู้อะไรใหม่ และในที่สุดเขาก็สร้างดิสนีย์เอ็มพายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โทมัส เอดิสัน ล้มเหลวหลายพันครั้งในการประดิษฐ์หลอดไฟ เมื่อมีคนถามว่า คุณรู้สึกยังไงที่ล้มเหลวหลายพันครั้ง เขาตอบว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลวหลายพันครั้ง ฉันแค่ค้นพบหลายพันวิธีที่ไม่ได้ผล จากมุมมองทางจิตวิทยา การมองปัญหาเป็นโอกาส เกี่ยวข้องกับ cognitive reframing หรือการปรับกรอบความคิด มันคือทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ โดยการเปลี่ยนคำถามที่เราถามตัวเอง แทนที่จะถามว่าทำไมต้องเกิดกับฉัน ให้ถามว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ แทนที่จะถามว่าทำไมฉันต้องล้มเหลว ให้ถามว่า ฉันจะทำให้มันดีขึ้นในครั้งหน้าได้อย่างไร แทนที่จะถามว่า ฉันไม่มีทางทำได้ ให้ถามว่า ฉันจะทำให้มันเป็นไปได้อย่างไร การศึกษาพบว่า คนที่สามารถ reframe ปัญหาได้ มีความสุข สุขภาพจิตดี และประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะพวกเขาไม่ได้ใช้เวลาไปกับการบ่นหรือท้อแท้ แต่ใช้เวลาไปกับการหาทางออก
ไบรอัน เชสคีผู้ก่อตั้ง Airbnb เริ่มต้นธุรกิจเพราะ เขาจ่ายค่าเช่าไม่ไหว เขาจึงเอาที่นอนลมมาให้คนเช่านอน ปัญหาที่เขาเจอกลายเป็นไอเดียที่สร้างธุรกิจมูลค่าหลายแสนล้านบาท ซาร่า แบล็กลีย์ผู้ก่อตั้ง Spanx เกิดไอเดียเพราะเธอไม่มีชุดชั้นในที่เหมาะสมใส่กับกางเกงขาสั้น ปัญหาที่เธอเจอกลายเป็นธุรกิจที่ทำให้เธอเป็นมหาเศรษฐีหญิงที่สร้างตัวเองได้ โทมัส คาลานิก ผู้ก่อตั้ง Uber เริ่มต้นเพราะเขาจับแท็กซี่ไม่ได้ในวันที่หิมะตก ปัญหาที่เขาเจอกลายเป็นธุรกิจที่เปลี่ยนวิธีการเดินทางของคนทั้งโลก คุณเห็นไหมครับ ปัญหาที่เราเจอทุกวันก็คือโอกาสที่รออยู่ แค่เราต้องเปลี่ยนวิธีมองมันเท่านั้นเอง
ทั้งหมดนี้ครับ คือ สิบ วิธีคิดที่แตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจน ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า การเป็นคนรวยไม่ได้เกิดจากโชค ไม่ได้เกิดจากการเกิดมาในครอบครัวที่ดี แต่เกิดจากวิธีคิด เกิดจากการตัดสินใจ เกิดจากนิสัยที่เราสร้างขึ้นมาทุกวัน คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว เริ่มต้นจากข้อหนึ่ง ข้อที่คุณรู้สึกว่ามันพูดถึงคุณมากที่สุด แล้วเริ่มปรับเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ บางทีคุณอาจจะเริ่มจากการเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับเงิน บอกตัวเองว่า เงินไม่ได้ชั่วร้าย เงินคือเครื่องมือ บางทีคุณอาจจะเริ่มจากการอ่านหนังสือเดือนละหนึ่งเล่ม ลงทุนในสมองของคุณ บางทีคุณอาจจะเริ่มจากการแยกเงิน สิบเปอร์เซ็นต์จากเงินเดือนไปลงทุน แทนที่จะใช้จ่ายหมด บางทีคุณอาจจะเริ่มจากการถามตัวเองว่า ฉันจะเพิ่มรายได้ได้อย่างไร แทนที่จะคิดแค่ว่าฉันจะประหยัดเงินได้อย่างไร หรือบางทีคุณอาจจะเริ่มจากการมองปัญหาเป็นโอกาส ทุกครั้งที่เจอปัญหาถามตัวเองว่า ฉันจะใช้ปัญหานี้สร้างอะไรได้บ้างจำไว้ครับ ทุกคนที่รวยในวันนี้เคยเป็นคนธรรมดาเหมือนเรา สิ่งที่ทำให้พวกเขาต่างออกไป คือพวกเขาเลือกที่จะเปลี่ยน เลือกที่จะคิดแตกต่าง และเลือกที่จะลงมือทำคุณก็ทำได้เหมือนกันครับ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เริ่มต้นจากไหน มีเงินเท่าไหร่ ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีคิด คุณจะเปลี่ยนชีวิต ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่อยู่ที่วิธีคิดที่คุณมี อยู่ที่ความเป็นอิสระที่คุณสร้างขึ้น อยู่ที่โอกาสที่คุณเปิดให้ตัวเอง และอยู่ที่ความสามารถในการเลือกชีวิตที่คุณต้องการ วันนี้ตั้งแต่วินาทีนี้ คุณสามารถเริ่มต้นได้ครับ เริ่มคิดแบบคนรวย เริ่มทำแบบคนสำเร็จ และในที่สุดคุณจะกลายเป็นคนที่คุณใฝ่ฝัน ขอบคุณที่รับฟังครับ นี่คือ Mindset to Success คิดแบบคนสำเร็จ และพบกันใหม่ในตอนหน้าจำไว้เสมอว่า ความสำเร็จเริ่มต้นที่ความคิด และความคิดของคุณเปลี่ยนได้ตั้งแต่วันนี้